คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเคยเสียเวลาเลือกเสื้อและกางเกงก่อนออกจากบ้านไหมครับ ไม่ต้องเสียเวลาอีกต่อไปนะครับ ถ้าเกิดคุณนั้นมีกางเกงขาสั้น Arrow Lite ทั้งดีไซน์สวย ตัดเย็บแบบปราณีตผลิตจากผ้า cotton 100% ตรงขอบเอวนี้นะครับ มียางยืดขนาดใหญ่นะครับทำให้ขอบนั้นไม่พับลงขณะที่คุณสวมใส่ ดีไซน์เชือกเนี่ยนะครับเขาเย็บติดอยู่กับด้านในเลยนะฮะไม่เลื่อนหลุดง่ายที่สำคัญมีกระเป๋ากางเกงทั้งด้านหน้าและด้านหลัง กางเกงขาสั้น Arrow Lite ครับ มีให้เลือกถึง 3 ไซส์ M L และ XL ครับ และวันนี้พิเศษสุด ๆ นะครับ กางเกงขาสั้น Arrow Lite จำนวน 3 ตัว 3 สี ทั้งสีดำ สีเบจ และสีกากีครับ ยังไม่พอแถมอีก 2 ตัว 2 สี สีเทา และสีน้ำเงิน ทั้งหมดนี้ 5 ตัว 5 สี รวมมูลค่าทั้งสิ้น 3,450 บาทครับเราให้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,390 บาทเท่านั้น โทรมาด่วนครับที่ 1495